สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเหมียวอีกแล้วนะคะ วันนี้เหมียวพามาดูมิตซูไททันสี่ประตูยกสูงนะ จี แอล เอส นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เห็นราคาแล้วตกใจใช่ไหม แต่ว่าโปรพิเศษที่เหมียวทำให้ลูกค้าเลยนะ ก็คือรับรถเพียงแค่ สามหมื่นเก้าพัน บาท ที่พิเศษกว่านั้นคือได้ชุดแต่งทั้งหมดเนี่ยค่ะ ไปเลยนะ โดยที่ลูกค้าไม่ต้องจ่ายเพิ่ม แต่ใช้เงินรับรถเท่านี้ มาดูกันค่ะว่าเหมียวให้อะไรบ้าง เริ่มจากด้านหน้านะคะ จะเป็นชุดแต่งสเกิร์ตนะคะ แบบนี้นี่ค่ะ มีลิ้นแดงหรือไม่มีลิ้นแดงลูกค้าชอบแบบไหนบอกได้เลยนะคะ รอบคันเลยค่ะ แล้วก็โลโก้จะเป็นสีแดงแบบนี้เลยก็ได้ หรือจะเป็นสีโครเมียม เราก็มีให้นะ ลูกค้าชอบแบบไหน แล้วก็นี่ค่ะ ที่ครอบไฟหน้านะคะ นี่ครอบไฟหน้านะคะ ตัวนี้ครอบคิ้วนะคะ เราแต่งให้แบบนี้เลย ด้านหลังไม่ต้องน้อยใจมีอยู่ค่ะ ด้านครอบไฟท้ายมีเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นคิ้วล้อ เป็นแบบหมุดนะคะ นี่ แล้วก็มีแบบไม่มีหมุดด้วย ลูกค้าชอบแบบไหนบอกได้เลยนะ แบบนี้นะคะ นี่ล้อแม็กนะคะ ตัวนี้ ลายนี้เลย หรือลูกค้าชอบลายไหน ส่งมาให้เหมียวดูนะ เหมียวจัดให้เลยค่ะ ในในงบนี้เลยนะ นี่ค่ะ เบ้ามือจับนะคะ ตัวนี้ มีโลโก้ด้วย ไททันสีแดงนะ นี่เท่เท่มากเลยค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ ตัวนี้นะคะ จะมีครอบไฟท้ายนะคะ นี่ ตัดไฟปุ๊บนี่มาก ตอนกลางคืนนะสวยค่ะ อันนี้แล้วก็โล roll bar ค่ะ ตัวนี้เขาติดแหมไม่ต้องซื้อตัวแอดลิดลูกค้าก็ติดตั้งแบบนี้ได้นะ เท่ไหมคะ พิเศษกว่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อสี่ประตูนะคะ ตัวสูงนะ ลูกค้าจะได้นี่ผ่อนแรงฝาท้ายนะคะ โช้คฝาแรงผ่อนท้ายตัวนี้นะคะ ก็คือช่วยในการสะดวกสบายมากขึ้น ลูกค้าได้ไปเลยโดยไม่ต้องจ่ายตังค์นะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะติดตั้งเพิ่มเติมให้นะคะสำหรับลูกค้าซื้อกระบะไททันยกสูงทุกรุ่นนะ ไม่จำเป็นต้องเป็นรุ่นนี้นะ เราติดตั้งให้เพิ่มนี่ค่ะ ด้านในอ่ะพิเศษนะคะ ตรงนี้นะ ปกติอ่ะเป็นเบาะผ้า ตอนนี้เป็นเบาะหนังและหรูขึ้นพวงมาลัยนะคะ สวยแล้วก็มีตัวนี้นะคะที่เราจะติดตั้งให้เพิ่มก็คือ ตัวแท่นชาร์จโทรศัพท์หรือ wireless charger นะ ปกติลูกค้าไม่มีนะ ต้องมีแต่ปาเจโร่ไททันเขาก็ติดตั้งมาให้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
จอเรือนไมล์เปลี่ยน
หน้าจอเรือนไมล์ก็เปลี่ยนนะ นี่เป็นแบบ
ก่อนมันเป็นขาวดำ
ตัวนี้เป็นสีแล้วนะ จากที่เป็นขาวดำตัวนี้เป็นสีก็คือ ในราคาเนี้ย แต่รถหรูหรามากนะคะ ลูกค้าจับต้องได้ในราคานี้เลยนี่
อ่า
เห็นไหมเกียร์ออโต้เครื่องเสียงนี่นะคะ เล่นได้หมดนะ
จอระบบสัมผัส
จอเป็นระบบสัมผัสด้วยค่ะรุ่นนี้
ขนาด ขนาดเจ็ดนิ้ว
ขนาดเจ็ดนิ้วค่ะ แล้วนี่ชื่อเอต่อ ยู เอส บี ได้นะคะ
จิ้มให้ดูเลยจิ้มจอให้ดู
นี่นี่นี่ค่ะ นี่สัมผัสแล้วนะ ไม่ใช่แบบโบราณแล้วนะ นี่เป็นแบบรุ่นใหม่เลย ไม่ใช่ซื้อราคานี้จะต้องได้จอเครื่องเสียงธรรมดา ได้หน้าจอสัมผัสไปเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูเราดูรถสวยกันไปแล้วเนาะ แล้วก็ชุดแต่งที่เหมียวจัดเต็มให้นะ มาดูนะคะว่าเงื่อนไขในการรับรถนะคะ หรือการออกรถยากไหมนะคะ เงื่อนไขในการออกรถนะคะ ไม่ยากเลยนะสำหรับพนักงานบริษัทนะ มีสลิปเงินเดือน หนังสือรับรองเงินเดือน เอกสารครบ จัดไฟแนนซ์วันเดียวรู้ผลค่ะ รับรถแบบนี้ไปเลย แล้วก็พ่อค้าแม่ค้านะคะ ขอให้มีหน้าร้านนะ แม่ค้าออนไลน์ก็ไม่ต้องน้อยใจ ขอให้มีหน้าเพจนะคะ ก็ออกรถได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็พิเศษข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะคะ เอกสารครบ ยื่นอนุมัติวันเดียวค่ะ ลูกค้ารับรถได้เลยนะ แล้วก็อาชีพเกษตรกรนะคะ ก็ไม่ต้องน้อยใจค่ะ ขอให้มีใบเกษตรกรนะคะ ก็ออกรถกับเราได้ อาชีพอะไรก็แล้วแต่ลูกค้าต้องทักเข้ามานะ มาคุยกับเหมียวก่อน ออกแบบไหน เอกสารอะไรนะคะ เหมือนเดิม อยากได้รถทักมาคุยกับเหมียว อย่ามัวแต่ดูเฉยๆนะ ดูเฉยๆไม่ได้รถไปนะ วันนี้เหมียวเอาชุดแต่งจัดเต็มมาให้ พิเศษจริงๆนะ ถ้าลูกค้าออกรถเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาท ได้ชุดแต่งไปด้วย ไม่ต้องจ่ายเพิ่ม บาทนึงก็ไม่ต้องจ่ายเพิ่มนะคะ จ่ายแค่เงินรับรถ สามหมื่นเก้าพัน บาท สนใจรายละเอียดนะ ทักมาคุยกับเหมียวนะ หรือทักไลน์รายนี้เลย เดี๋ยวเหมียวทำรายละเอียดให้นะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.